ใช่ครับที่ภาค
สวัสดีอาจารย์ด้านหลังด้วยนะครับ
เก็บซองหน่อยรุ่นพี่
ปล่อยฮอริซอนนและเมโมไปมีชีวิตที่ดีนะครับ
ไม่ไหว
เดี๋ยวเริ่มแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอ
ยังยัง
ฝากถึงพี่เซรีนาที่เป็นตัวร้ายนะครับ
มันเอามันฝากอ่ะมันฝาก
อะไร
พาร์ตี้
บ้า แล้วก็ฝากถึงลูเซนด้วยนะครับ
มันไม่อยู่ มันไม่อยู่ มันไม่อยู่
อันนี้คืออะไรโบก่อนเล่นเหรอ
ใช่ใช่เก็บกดอ่ะเครียดอ่ะ
สองคู่แห่งความบรรลัยนะครับ
โอ้ยเมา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 
เมาเมาเว้ย